สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะมาวันนี้นะคะ หัวข้อของเรา ช่วงนี้นะคะ มีใครกำลังแอบชอบแอบคิดถึงเราอยู่ไหมมาเรานะคะ ไปเปิดพลังงานของพวกคุณกันเองนี่แหละ อ่ะก่อนอื่นเข้าเรื่องเลย ก่อนอื่นแม่หมอขอดู energy นะคะ ดูพลังงานส่วนใหญ่ของชาว Random นี่หน่อยนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนบ้างเนาะโดยรวม พลังงานของชาว Random นี้นะคะ ประมาณไหนคะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ใบแรกนะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ ใบที่สองอะไร Lovers ว้าวมีความรักเหรอ แล้วก็แปดดาบนะคะ และอะไรหกถ้วยเอาใบสุดท้ายอะไรจ๊ะใบสุดท้ายเด็กถือไม้นะคะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับนะคะ เป็น Devil ว้าวพวกคุณกำลังแอบชอบใครอ่ะ energy ของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคนกำลังมีความรักเหมือนมีใครอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครบางคนแต่ยังรีๆรอๆไม่กล้าอะไรแบบเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ย เป็น energy ที่แบบว่า ทำอึดอัดใจทำใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะเนี่ย พลังงานของคุณส่วนใหญ่นะคะ เป็นแบบนี้นะแม่หมอว่าคุณอาจจะแบบ หรือบางคนมีการรอคอยใครบางคน รอคอยคนเก่าๆคนคุยเก่าๆอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เนี่ยนะคะ หัวข้อของเราคือมีใครกำลังแอบชอบ พลังงานของคุณมีใครกำลังแอบชอบแอบคิดถึงคุณไหมใช่ไหมหัวข้อของเรานะคะคำถาม แต่คือพอมาเปิดพลังงานของพวกคุณเองค่ะ เหมือนกับว่าตัวคุณได้กำลังแอบชอบแอบคิดถึงใครนี่แหละนะทีนี้พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วมีใครไหมล่ะที่กำลังแอบชอบแอบคิดถึงคุณอยู่เช่นกันมีใครไหม เหมือนบางคนมีการรอแฟนเก่าหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ หรือมีการกลับมาเจอกับแฟนเก่าคนเก่าๆอะไรแบบนี้ด้วยเลย เต็มไปด้วยความรักนะคะ พลังงานอ่ะทีนี้มาดูว่าแล้วมีใครกำลังแอบชอบแอบคิดถึงคุณไหมล่ะ อ่ะใบแรกนะคะหกดาบ ใบที่สองนะคะ เด็กถือถ้วย ใบที่สามอะไรเอ่ยเจ็ดไม้สามเหรียญนะคะ และสุดท้ายเป็นอะไร สุดท้ายเป็น10เหรียญนะคะ มีใครแอบชอบแอบคิดถึงคุณไหม ใต้สำรับนะคะ เป็นหนึ่งไม้ โอ้โห มีใครแอบชอบแม่หมอว่ามีแต่ว่าเขาเข้ามาในรูปแบบของการทำงาน มาในรูปแบบของการทำงานมาในรูปแบบของบางคนผ่านทางครอบครัวแบบนี้ก็มี แล้วก็ มารู้จักคุณด้วย หาเหตุผลหาอะไรบางอย่างมาอ้างเพื่อที่จะได้คุยกับคุณเพื่อที่จะได้เจอคุณนะคะ เขาค่อนข้างเป็นห่วงคุณด้วยทั้งคิดถึงแล้วก็แอบเป็นห่วงคุณอยากที่จะอยู่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ใกล้ๆอยากที่จะแบบว่าทำอะไรดีๆให้คุณอะไรแบบนี้แต่คุณน่ะแม่หมอคุณอาจจะ ไม่รู้ตัวว่าใครคนนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานตรงคุณจะเดาได้เลยว่าคนคนนี้คือใครแต่คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าเขาเนี่ยแอบคิดอะไรที่พิเศษต่อคุณ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่ามีนะคะมีคนที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่แอบคิดถึงนึกถึงคุณอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไงพลังงานเหมือนคุณเลย <laughs> เหมือนคุณเลยแต่ว่าทีเนี้ยมันจะใช่คนคนเดียวกันไหมเนี่ยสิจะเป็นคนคนเดียวกับที่คุณก็กำลังแอบชอบแอบคิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะคะคนคนนี้จะใช่ คนเดียวกันหรือเปล่าอันนี้แม่หมอก็ไม่รู้แต่ว่าพลังงานของคุณตัวคุณเองก็ มีคนที่กำลังแอบชอบแอบเป็นห่วงคิดถึงคุณอยู่เช่นกันจ้าอย่างที่บอกไปแหละผ่านทั้งครอบครัวก็ดีผ่านการทำงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มาคุยกับคุณเพื่อหาข้ออ้างอะไรต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะโอเคประมาณนี้ค่ะและนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ใครนะจ๊ะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะชมคลิปแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวไม่ใช่ของเราพลังงานไม่ตรงนะคะหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะก็สามารถทักมาได้นะคะหลังไมค์ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรือแม้กระทั่งอยากจะคุยกับแม่หมอนะคะแก้เหงาแก้เศร้าอะไรต่างๆนานาอยากระบายนะคะก็ทักมาได้เช่นกันจ้าวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเท่านี้เนาะพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย